เอาแล้วนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่
ภวังค์แห่งรักของหนุ่มสาวริมคลอง
ค่ะซึ่งบทเพลงนี้นะคะจะกล่าวถึง หนุ่มสาวนะคะริมคลองนะคะที่หยอกล้อกันนะคะจนเกิดเป็นความรักนั่นเองค่ะ
ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
ขอทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ข้าชื่อนา เป็นเมียพี่มาร์ค เราพบรักกันที่ริมคลองแห่งนี้ ตอนที่พี่มาร์ค มาจีบข้าใหม่ๆเขาว่ายน้ำมาถึงหน้าบ้านข้าทุกวันเลย แล้วเขาก็เอาขนมจีบมาฝากข้า เขาก็ถามข้าว่ารับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ แต่ตอนนี้พี่มาร์คเขาไม่อยู่หรอก เขาไปรบเขาไปรับใช้สยาม พี่มาร์คค่ะ ข้าคิดถึงพี่เมื่อไหร่พี่จะกลับมาหาข้าสักที อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย มองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจะต้อง ไป
และเราก็หา กัน นานแค่ไหน ที่คอยเธอมา รู้สึกไหม ว่าชีวิตคุ้มค่าเมื่อได้มีสักคนข้างกาย
พี่มา พี่มากลับมาหานาคแล้ว
นาครู้ไหม ว่าตอนที่พี่ไปรบอ่ะพี่ไม่เคยคิดถึงสยามเลย พี่คิดถึงแต่นาค คิดถึงนาคมากมากมากเลย
จริงเหรอ เขาก็คิดถึงพี่มาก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 เลยอ่ะ
เอ๊ะ ข้าชักจะอยากรู้แล้วละสิ ว่าตอนที่พี่มากมันไปจีบไอ้ท่าไหนถึงได้นางนาคมาเป็นเมีย ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวข้าจะบอกให้พวกเองรู้ ผ่านบทเพลงที่มีชื่อว่า รักข้ามคลอง
อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ร่วมอนุรักษ์ท้องถิ่นเพลงโบราณ สานฝันของ
อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ร่วมอนุรักษ์ท้องถิ่นเพลงโบราณ สานฝันของ
<laughs>
นะคะพวกเราก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงรักข้ามคลองจากพวกเรานะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ